ตั้งแต่ปี 2525 ถึงปีนี้รวมเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
พฤษภาเนี้ย43
ใช่พฤษภานี้
อาจารย์ก็เหมือนเดิมเลย
หลายๆคนเหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะทิติไม่ธีรวัตรก็โอเคก็ท้วงอย่างนี้นะคะหัวหน้าชั้นแล้วก็ทุกๆท่านที่ได้ช่วยกันรวมตัวเพื่อนๆไว้ได้ตลอดเวลานะคะก็เป็นสิ่งที่งดงามมาก ทางครอบครัวคุณน้องชายก็แปลกใจว่าทำไมพวกเตรียมอุดมนี่ถึงได้สามัคคีกันจังเดี๋ยวก็เรียกครูไปต้นไปนี่ ก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าได้เจอนักเรียนตอนโตแล้วพอเรามาเจอกันม.4 ม.5 ม.6 นะคะก็คือโตขึ้นมาแล้วแล้วก็ ทำให้รู้สึกผูกพันกันนะคะครูก็จำนักเรียนได้ทุกคนนั่งอยู่ตรงไหนก็ยังพอจะนึกออกอยู่เลยนะคะงานคืนสู่เหย้า ของสนตอรุ่น 45 เนี่ยค่ะ ทีนี้พวกเราไปกันกี่คนคะ ในเมื่อเราเป็นเจ้าภาพ คนอื่นพอจะสะดวกไปไหม ได้เป็นวันที่เราได้กลับไปโรงเรียนของเรา มันเป็นสปิริตนะคะ
ไปเดินแล้วก็มองห้อง941
พอดีคุณได้มาเข้าร่วมประชุมก็เลยได้เห็นความที่เขาเตรียมการอย่างดีมากๆ คือตั้งอกตั้งใจทำสำหรับเพื่อนๆนะคะ ทุกรุ่นที่จะกลับมารวมกันที่โรงเรียนเตรียมเนี่ยอาหารที่สั่งมาเป็นมิชลินถูกไหมคะ
คืนสู่เหย้าจริงๆพวกเราหลายคนก็เข้าไปช่วยงานในสมาคมอยู่นะครับก็ขอชื่นชมด้วยผมเองก็เข้าไปเป็นที่ปรึกษาครับคือเป็นโอกาสที่เราจะได้เข้าไป อย่างน้อยก็รำลึกความหลังว่าเอ้ยเมื่อก่อนเราทำอะไรกันตรงไหน นะแล้วก็จริงๆแล้ว ผมก่อนที่จะไปครั้งแรกเนี่ยก็ ไม่รู้สึกว่ามันจะสนุกอะไรหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ได้งานมันใหญ่มากเราก็ทำอะไรรู้จักใครแต่ว่าจริงๆไปแล้วเจอเพื่อนมันก็สนุกนะไปแล้วไม่อยากกลับ
จริงปีที่แล้วเราก็อยู่กันจนจบ
ใครที่กลัวว่าไม่สนุกไม่ต้องกลัวเลยไปแล้วมันสนุก
ปีที่แล้วอยู่จนจบ
Happy birthday.